มาถึงก็หาวใส่คลิปเลยนะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Stardew Valley กันใน part ที่ 40 กันแล้วนะฮะแล้วก็ 4 4 2 4 3 อะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ให้การติดตามนะครับผมสำหรับchannel ANGEL DEATHGAME นะฮะแล้วก็ติดตามผลงานเกม Stardew แล้วก็เกมอื่นๆด้วยนะครับเกม Spooky อะไรก็ว่ากันไป นะฮะก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามทุกผลงานนั่นเองตอนนี้ก็มี Subscribe ครบถึง 100,000 Subscribe กันแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆถ้าไม่มีพวกคุณนะครับผมเองก็ไม่มีกำลังใจในการ cast เกมอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับผมก็ตามนั้นนะฮะส่วนคลิปขอบคุณเดี๋ยวจะทำอีกทีหนึ่งตอนได้โล่100,000 Subscribe มาแล้วนะส่วนการเปิดหน้าอะไรยังไงก็ไปติดตามเฟซหลักกันเอาเองอีกทีนึงนะครับเพราะว่าผมโพสต์ไปแล้วนะฮะก็ถ้าใครดูทันก็ตามนั้นนะจ๊ะส่วนตอนนี้นะครับก็จะมาให้ดูฉาก cutscene ของอเล็กนะครับแล้วก็มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกนิดนึงนะครับผมเองก็เคยบอกไปแล้วนะฮะสำหรับ mod พี่เอก HEART ROCKER นะครับว่าให้เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ไปติดตาม FanPage ของเขาเอาเองตอนนี้นะครับ mod มีอยู่3ตัวละครที่เสร็จแล้วนะครับ1พี่เอก HEART ROCKER เป็นอเล็กนะครับผม2 LBK นะครับหรือว่าลอเบเกอร์นะครับเป็นเซบาสเตียนนะครับแล้วก็3นะครับผมคุณเลวี่นะครับผมหรือว่าแฟนพี่เอกนะครับมาแล้วนะครับผมก็จะเป็น mod ในเฮลี่รูปร่างหน้าตาตรง character ตรงนี้ผมมองว่าก็โอเคอยู่พอสมควรและเดี๋ยวส่วนเป็นตัว NPC เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับว่าแบบเฮ้ยมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็ในตอนนี้นะครับตัวละครผมเองก็ได้เปลี่ยน look ใหม่นะครับก็จะเป็นผมทองนะครับตาสีม่วงนะครับให้เข้ากับมาสคอตของผมนั่นเองซึ่งมาสคอตของผมเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่2แบบนะครับมีแบบถอดหัวนะครับแล้วก็ใส่หัวฟักทองนะครับเนี่ยแหละคือมาสคอตของผมนะคะใครจะวาด fan art ให้ก็อ่านรูปแบบตามนี้นะครับหรือว่าจะไปดูรูปมาสคอตในเฟซของผมก็ได้นะฮะแล้วก็วาด fan art 100,000 subscribe อะไรมาให้ก็ว่ากันไปถ้าใครใจดีแล้วก็มีเวลาว่างที่จะวาดมาให้ก็ตามนั้นจะว่าไปให้ดู mod ใหม่ของเซบบี้แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บนี่เลยเซบบี้ mod ใหม่นะครับโคตรเคะนะฮะโอ้โหเคะมากนะครับผมบอกได้ตามตรงว่าน่ารักมากๆนะสำหรับ mod นี้เพิ่งไปเจอมาแล้วก็แบบว่าถูกชะตาอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบตัวละครที่มันเป็นเด็กนะครับตามนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวตอนนี้ให้หัวใจลูกไปแล้วแล้วก็ทำอะไรวะตกแต่งบ้านก่อนตกแต่งบ้านแป๊บนึงนะครับขอวางช่อดอกไม้ไว้ตรงนี้นี่สวยงามสวยงาม ปึ๊บเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับมะเขือม่วงมานี่มะเขือม่วงของผมนี่เป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะ <laughs> บอกได้ตามตรงแม่งโคตรน่ารักเลยชึบเดี๋ยวเอานี้มาปักตรงไหนดีวะ ปักตรงไหนดีปักตรงไหนดีเดี๋ยว ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่ ชึบโอเคตรงนี้ปักไฟ ก็สวยงามอยู่พอสมควรนะครับตามนี้นะฮะสตรอเบอรี่ยังไม่ต้องไปเก็บ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำไปดูฉาก cutscene ของอลิสกันก่อนดีกว่านะครับตอน10หัวใจเดี๋ยวขี่มะเขือม่วงไปซื้อช่อดอกไม้ก่อนนะฮะ โอเคขี่ไปขี่ไปขี่ไปกรุบกรุบกรุบ มะเขือม่วงแม่งกวนส้นตีนวะ โคตรชอบมีใครพอจะวาด fan art มะเขือม่วงให้ไหม <laughs> แลดูมันจะตลกดีนะแบบวาดผมขี่มะเขือม่วงนะครับ อะไรประมาณนั้น เรื่องกวนตีนดีชอบชอบนะฮะสวัสดีพี่แอร์เราขอซื้อช่อดอกไม้หน่อยสิเฮ้ยพื้นไม้อันใหม่ว่ะเดี๋ยวขอซื้อไปตกแต่งนะเผื่อมันจะสวยนะครับแล้วก็ช่อดอกไม้ประมาณสัก50ช่อก็โอเคละแล้วก็เอาพิซซ่าไปเลยพี่แอร์ปึ๊บอ้าวชิบหายให้ของขวัญครบไปแล้วนี่หว่า หาอเล็กก่อนอเล็กสวัสดีอเล็กอุ๊ยอเล็กกำลังอุ้มน้องก้อนเมฆอยู่นะครับผมนั่นก็คือกระต่ายนะฮะซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะฮะก็ต้องเสียใจด้วยนะครับผมสำหรับพี่เอกนะก็ตามนั้นนะครับก็ให้ช่อดอกไม้ไปปุ๊บให้รัวๆนะฮะให้รัวๆนะครับจะได้ดูฉาก cutscene กันปุ๊บ ให้ไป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 โอเคครบแล้วนะครับก็หมดไปประมาณ10กว่าดอกนะครับก็ตอนนี้เป็นหัวใจ10ดวงแล้วนะก็ลองเข้าไปดู cutscene ที่มียัง ยังไม่มีแสดงว่าต้องรอจดหมายมาที่บ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะและตอนนี้นะครับสิ่งที่เราควรดูนั่นก็คือ mod เฮลี่ นะครับอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮลี่เฮลี่เฮลี่ พี่เลวี่อยู่ไหนวะเดี๋ยวอยู่ในบ้านปะวะ ไม่อยู่เว้ยแสดงว่าอยู่ข้างนอกแน่เลยนี่ไงเจอละสวัสดีครับคุณพี่เลวี่ผมเองก็ไม่ค่อยรู้จักพี่เขาสักเท่าไหร่นะครับรูปลักษณะตัวละครหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีปิดตาข้างหนึ่งนะครับเป็นรูปดาวนะครับแล้วก็สีผมสีชมพูนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะสำหรับ mod เลวี่นะครับลองให้ของขวัญไปดิจะเป็นยังไงวะรูปหน้ายิ้มนะครับก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ mod อีกอันนึงนะครับที่เขากำลังทำในตอนนี้นะครับนั่นก็คือพี่แป้งซีบิงนะครับเห็นมีคนคอมเมนต์มาถามอยู่นะครับว่าเฮ้ยมีพี่แป้งไหมพี่นิวขอ mod พี่แป้งหน่อยพี่ครับขอ mod พี่แป้งหน่อยคือผมเองก็อยากจะบอกนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนทำ mod นะ ไม่ใช่คนวาดรูปทำ mod นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปติดตาม FanPage เขาอีกทีนึงจากเท่าที่ผมไปส่องมาก็กำลังจะมีของพี่แป้งซีบิงนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นพี่แป้งหรือเปล่า นะครับก็ตามนั้นนะครับผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวก caster เท่าไหร่นะครับ ขอปูพื้นไม้ใหม่แล้วกันเดี๋ยวลองปูนี้เลยเอ้ยอิฐ ปูอิฐมันก็โอเคนะมันก็เข้าอยู่นะแต่จริงๆเอาเป็นพื้นไม้ดีกว่าน่าจะ work สุด นะฮะตามนั้นแล้วเดี๋ยวตอนนี้สตรอเบอรี่25 26 27 28น่าจะโตไม่ทันก็ปลูกไว้อย่างนี้ก่อนเข้าไปนอนก่อนดีกว่านะครับอยากดูฉาก cutscene อเล็กมากกว่านะครับกลัวว่าเดี๋ยวจะต้องตัดข้ามไปอีก part หนึ่งไม่เอามันจะไม่ดีอะไรอะ เดี๋ยว อ๋อวัวคลอดลูกนะครับผมตามนี้เลยปุ๊บ เรียบร้อยนะฮะสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเลี้ยงไก่หนึ่งตัวแล้วก็เราเลี้ยงวัวหนึ่งตัวเนี่ยคือ มันจะมีลูกยังไงนะฮะสำหรับไก่เนี่ยก็สร้างคอกให้เป็นเลเวล2หรือ3นะครับสำหรับคอกไก่นะครับแล้วก็เอาไข่ไปฟักผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะสุ่มมีลูกเจี๊ยบหรือเปล่านะฮะสำหรับการเลี้ยงไก่นะฮะแต่ถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงพวกแกะเลี้ยงแพะอะไรพวกเนี้ยคือมันจะสุ่มมีลูกนะครับเลี้ยงตัวเดียวมันก็สุ่มเช่นเดียวกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยง2ตัวนะครับเอาปลาดิบไปกินซะเซฟบี้น่ารักมากๆโอ้โห ขอไม่แปลแล้วกันนะครับถ้าใครจะแปลก็แปลเลยนะครับ ว้านี่ไงนี่ไงมีจดหมายแล้วมีจดหมายแล้วนี่ไงอเล็กนะครับผมมาแล้วนะฮะมาเจอกันที่ร้านซาลอนนะครับผมหลังพระอาทิตย์ตกดินอีกแล้ว <laughs> ตกดินอีกแล้วหรือนี่ให้เดาๆดูก็สักประมาณ3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่ม3 ทุ่มประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเจอกันนะสำหรับฉาก cutscene อเล็กนะครับผมตอน10หัวใจที่ร้านซาลอนนะครับมันอ่านว่าซาลอนหรือซาลูนวะ LOON ซาลูนประมาณนั้นปะ เอ้าไก่ฟักอีก <laughs> ดวงดีนะฮะเข้ามาก็เจอไก่ดำฟักอีกโอเคตามนี้ปุ๊บเอาเป็ดเอาไก่ดำมา โอ้ลูกเจี๊ยบไก่ดำเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะก็อาจจะเป็นสีดำตามนี้นะครับแล้วก็เอาไข่ไวเอกไปฟักเหมือนเดิม นะครับฟักเข้าไปปุ๊บนี่เครื่องฟักไข่จะอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ไวเอกหรือว่าไข่ไดโนเสาร์นะครับสามารถเอามาฟักในนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่งที่ฟักไข่เนี่ยจะมีตอนอัพ ฟาร์มไก่ประมาณเวล2หรือเวล3ได้แหละถ้าจำไม่ผิดหุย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 แมวทองแมวทองเฮ้ยชิบหายของดีนี่เลยของแจ่มด้วยนะครับเป็นของที่ปีแอร์ชอบนั่นเองนะฮะก็จะเป็น ปลาหมึกทอดนะครับก็เฮ้ยดีเลยดีเลยดีเลยเดี๋ยวดูก่อนปีแอร์มาให้ของขวัญได้ปะเนี่ย อ้าวชิบหายให้ไม่ได้อย่าบอกว่าวันนี้วันเกิดปีแอร์นะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บพืชผลก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวถึงเวลาแล้วก็ค่อยไปดูนะฮะฉาก cutscene อเล็ก โอเคนะฮะตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาเหมาะพอควรแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยเวลามานิดๆหน่อยๆตอนนี้ก็น่าจะ4 ทุ่มแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าร้านของคุณกัตนี่เขาปิดไปหรือยังนะฮะแต่ร้านนี้มันน่าจะปิดดึกอยู่พอสมควรแหละฮะก็น่าจะทันนะฮะสำหรับ cutscene อเล็กตอน10หัวใจนั่นเองโอเคเข้าไปเลย มีไฟแบบนี้น่าจะเปิดอยู่นะฮะก็เข้าไปเลย อ้าว ไหนอะ อ้าวเอามันบอกเจอที่ร้านซาลอนแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ไม่เห็นมีเลยวะ หรือว่าเรามาช้าเกินไปหรือว่าเราต้องรอก่อนเราต้องรอประมาณสักประมาณ5 ทุ่มไม่ก็เที่ยงคืนปะ สงสัยคงต้องรอคนออกให้หมดก่อนแล้วมั้งเนี่ยคนในร้านนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะทยอยออกกันอยู่ นะฮะก็มีชินมีลีอานะครับมีป๊อปแพมมีเอมิลี่นะครับมีกัตอยู่นั่นเองนะฮะก็ต้องรอสักประมาณเที่ยงคืนแหละนะฮะก็เดาๆดูมั่วๆนะครับเอ้าพอกูรอเที่ยงคืนมึงปิดร้าน อะไรของมึงวะ พระอาทิตย์ตกดินไม่ใช่เหรอวะอะไร ทำไม cutscene อเล็กนี่กูงงมากสงสัยต้องรอพรุ่งนี้นะครับ โอ้ cutscene อเล็กมาแล้วนะฮะเกือบกดอัดคลิปแทบไม่ทัน <laughs> นะครับผม โอ้มีคุณลุงกัตมาเล่นไวโอลีนให้ด้วยนะครับก็โห ลองฟังดูนะครับก็เพราะอยู่ เพลงแม่งโคตรโรแมนติกนะครับบอกได้ตามตรง นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณลุงกัตมันเยี่ยมมากๆเลยตามนี้ นะครับแล้วก็คุณลุงกัตก็ออกไปฉันไม่เคยกินข้าวที่นี่มาก่อนเลยมันเจ๋งดีนะเนี่ย จุดจุดจุดมาต่อ แต่ยังไงก็เถอะที่ฉันขอห้อง VIP มาเนี่ยเพียงเพราะว่าฉันน่ะมีอะไรอยากจะบอกเธอน่ะ โอ้อเล็กมีอะไรอยากจะบอกเราเหรออ้าว เอมิลี่เข้ามาทำอะไรเนี่ย เด็กเสิร์ฟป่ะน่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟแน่เลยนะฮะดูรูปทรงแล้วคุณลูกค้าคะฉันได้ทำ linguine แล้วก็ mushroom cream sauce ให้คุณแฟรงเกนค่ะและส่วนของอเล็กก็จะเป็นสเต็กนะคะโอเคน่าก็เป็นเด็กเสิร์ฟอ๋อขอบคุณนะครับผมตามนี้ นะครับก็เป็นเด็กเสิร์ฟมานั่นเองนะฮะสำหรับเอมิลี่นะครับก็มาเสิร์ฟอาหารให้เรานะครับก็สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คืออะไรเอ่ย ที่แปลมาเห็นเขาบอกว่าต้องกลืนน้ำลาย <laughs> โอเคจังหวะนี้ก็กลืนน้ำลายนะครับแสดงว่าออกกำลังหิวแน่นอนเลยคือตั้งแต่ที่ฉันน่ะเจอเธอครั้งแรกอ่ะฉันรู้สึกว่าฉันน่ะชอบเธอขึ้นมาทันทีเลยนะฉันเองก็สับสนมากๆเพราะว่าฉันน่ะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยฉันเองอ่ะก็พยายามบอกตัวเองอยู่ทุกวันเลยว่านายอ่ะมีความรู้สึกแบบนี้กับผู้ชายคนอื่นไม่ได้นะอเล็กแต่พอดีว่าหัวใจของฉันน่ะมันไม่ยอมรับฟังอะไรเลยนะสิโอ้โห โอ้ น้ำเน่ามากนะครับ ส่วนตอนนี้ก็มี choice ให้เลือกนะครับระหว่างข้อแรกนะครับผมนั่นก็คือ ฉันเองเนี่ยก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะครับส่วนข้อ2เนี่ยก็แบบว่าฉันเนี่ยไม่ได้คิดอะไรกับนายเลยนะครับก็เป็น choice แบบเดียวกับของเพนนี่นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อแรกไปแล้วกันฉันเองเนี่ยก็รู้สึกแบบเดียวกับนายเลยตามนี้ นะครับจุดๆๆมีอะไรเกิดขึ้นไหม โอ้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันต้องใช้เวลานานขนาดนี้ที่เราเนี่ยจะได้บอกรักให้กันและกัน โอ้โห โรแมนติกโคตร อ๋อแล้วตอนนี้ก็กินอาหารกันนะครับสำหรับอเล็กก็เริ่มกินก่อน นะฮะเราเองยังไม่ได้กินเลย <laughs> โอ้ยตอนนี้หน้าพี่เอกก็กินสเต็กอยู่นะฮะแล้วแบบอุ้ยน่ารักอะ <laughs> บอกตามตรงว่ารูปตอนนี้น่ารักมากเลยนะครับผม สเต็กเนี่ยมันอร่อยมากเลยนะซอสนี่มันหอมสุดๆไปเลย ตามนี้อุ้ย <laughs> มีหมาออกมาเฉยเอ้า แล้วสำหรับฉากอเล็กไม่มีจูบใช่ไหม กำจบได้ด้วยแบบว่าไม่ต้องจูบสำหรับฉาก cutscene อเล็กตอน10หัวใจ นะครับก็เป็นการจบที่แบบว่า โคตรโรแมนติกนะครับแล้วก็โคตรน้ำเน่านะครับแบบ มันบรรยายไม่ถูกนะครับก็ ตามนั้นนะฮะก็แต่ความรู้สึกในตอนนี้นะฮะแลดูว่าอเล็กเนี่ยแกจะเป็นคนโรแมนติกแบบโคตรๆก็แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะครับตามนั้นนะจ๊ะ โอเคนะตอนนี้ก็มาทำฟาร์มกันต่อนะครับขายของแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บนะครับเซบบี้ยังไม่นอนด้วยกำลังยืนเฝ้าใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยเซบบี้นะฮะลองคุยนิดนึงดิ ประโยคนี้ถ้าจำไม่ผิดผมเคยแปลแล้วนะเนี่ยคือแบบ ขอบคุณแฟรงเกนมากๆเลยนะที่ยินดีต้อนรับเราเข้ามาสู่ในชีวิตครอบครัวของเราเนี่ยแหละอะไรประมาณนั้นจุ๊บอีกดอกหนึ่งนะฮะก่อนนอนอ่ะจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บโอเคเรียบร้อยนะฮะไม่โกรธนะที่ไปกินข้าวกับอเล็กมานะครับแค่ไปกินข้าวนะฮะไม่ได้จูบอะไรกันเลยนะครับผม แล้วก็มีน้องหมานะครับที่อเล็กแกเลี้ยงเอาไว้นะครับผมโผล่มานั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นฉากที่โรแมนติกแล้วก็น่ารักดีนะครับตลกด้วยนะครับมีน้องหมาโผล่มาเฉยเลย โอเคต่ออุ้ยเดี๋ยว เคนบี้โตแล้วเดี๋ยวเคนบี้โตแล้วเย้ เคนบี้โตแล้วนะครับก็สามารถเดินได้แล้วก็มาสู่ขั้นการเจริญเติบโตขั้นที่4นะครับหรือว่าขั้นสุดท้ายนั่นเอง นะฮะสามารถเดินได้แล้วเย้ต่อไปนี้เราก็มีลูกได้อีกหนึ่งคนแล้ว <laughs> โอเคนะตอนนี้ก็น่าจะมีลูกได้อีกหนึ่งคนนะครับเพียงแค่ว่าเราต้องนอนก่อนแฟนเราเนี่ย4 ทุ่ม นะครับแล้วก็นอนไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวมันก็จะถามเราเองนะครับว่าอยากมีลูกด้วยกันไหมนะครับถ้าเป็นผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยคือ จะไปรับลูกบุญธรรมมาเลี้ยงนะครับส่วนถ้าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยก็จะตั้งท้องนะครับผม14 วันนะครับแล้วก็จะคลอดลูกนั่นเองนะครับ ตอนนี้ทำซาชิมิให้เซบบี้กินก่อนโอเคกินไปเลย จึ๊บเรียบร้อยอุ้ยเดี๋ยวเคนบี้ เฮ้ยทำไมเคนบี้มันวิ่งไวจังวะ วิ่งโคตรไวเลย แล้วเดี๋ยวมันให้ของขวัญลูกได้ปะลองให้ปลาดิ เอ้าให้ไม่ได้อะแล้วลูกมันต้องให้อะไรอะ